นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ วิริเยนะทุกขมัจเจ ติ ติ ณบัดนี้ อาตมภาพ จักแสดงพระธรรมเทศนา ในวิริยารัมภกถา เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาบารมี เพิ่มพูนกุศลบุญญาราศี ท่านสาธุชนทั้งหลายผู้พลักพร้อมน้อมใจกันมาณโรงธรรมพระวิหาร วัดอรุณราชวรารามแห่งนี้ ท่านศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย มากหน้าหลายตาก็ล้วนแต่เป็นผู้มาฟังธรรมเป็นประจำ อยู่เป็นนิจ เปรียบเสมือนเป็นการมาเติมน้ำทิพย์ชโลมจิตใจ มีคำอุปมาไว้ว่า ธรรมะ ก็เหมือนน้ำ ญาติโยมทั้งหลาย ก็เหมือนปลา ถ้าเกิดว่าปลาขาดน้ำนั้นก็ย่อมจะมีชีวิตอยู่ได้อย่างลำบาก คุณญาติคุณโยมทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน มันมาเติมน้ำซึ่งเป็นน้ำใสสะอาด เป็นน้ำทิพย์ชโลมจิตใจของคุณญาติคุณโยมด้วยการฟังธรรมอยู่เป็นประจำเป็นที่น่าสรรเสริญเป็นที่น่าอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่ง อย่างไรก็ดีอาตมภาพได้หยิบยกพระบาลี ขึ้นเป็นบทอุเทศณเบื้องต้นว่า วิริเยนะทุกขมัจเจติหมายความว่า คนเราทั้งหลายจะล่วงทุกข์ได้ก็เพราะความเพียร ความเพียรในที่นี้ ก็หมายถึงความพยายามความบากบั่น กล่าวอีกนัยยะหนึ่งก็คือความกล้า กล้าที่จะเผชิญต่ออุปสรรค กล้าที่จะเผชิญต่อสัญชาตญาณของความเป็นมนุษย์ ซึ่งบางทีมีความง่วงเหงาหาวนอน มีถินมิทะมีโกสัจฉะความเกลียดค้านขึ้นมาครอบงำในจิตในใจ ก็ต้องอาศัยคุณธรรมข้อว่าวิริยะนี้ เป็นเปรียบประดุจว่าข้าศึก เป็น ถ้าเป็นในสมัย เทียบกับสถานการณ์ปัจจุบันนี่ก็เป็นเหมือนกับเปรียบประหนึ่งว่าปืนพก ที่เราจะต้องพกติดตัวไว้ ทำไมจะต้องเปรียบเหมือนปืนพก เพราะว่าวิริยะนี้ถ้าเกิดว่าเราเกิดความง่วงเหงาหาวนอนเกิดโกสัจฉะขึ้นมาเมื่อไหร่ เราก็จะได้หยิบฉวยขึ้นมาใช้เพื่อที่จะปราบ สัญชาตญาณเหล่านั้น ได้เลยอย่างทันทีทันใดนั่นเอง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสอานิสงส์แล้วก็ตรัสแนะนำให้เวไนยสัตว์ บำเพ็ญประกอบด้วยความเพียรอยู่ในหลายพระสูตร กล่าวถึงแม้ไปในถึงชาติปางก่อนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าการที่จะมาบรรลุเป็นอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณได้ ก็จะต้องบำเพ็ญวิริยะบารมี วิริยะอุปปารมี อย่างนี้เป็นต้น ข้อวิริยะนี้จึงเป็นคุณธรรมสำคัญที่เราท่านทั้งหลาย จะต้องน้อมนำมา ในชีวิต ให้เป็นคุณธรรมข้อหนึ่งให้ได้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสรรเสริญ คุณธรรมข้อวิริยะอย่างที่กล่าวไปครั้งแรก ประการแรกองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นตรัสแนะนำให้ พระสาวกซึ่งเป็นเปรียบเสมือนคนใกล้ตัวนั้นบำเพ็ญอยู่ในข้อวิริยะก่อน จากที่เราพิจารณาไปในทางพระพุทธศาสนานั้นจะเห็นว่า พระเถระผู้ใหญ่ ตั้งแต่ในระดับสมัยอนุพุทธประวัตินั้น ก็จะอาศัยความคุณธรรมข้อว่าวิริยะความเพียรนี้แหละ เป็นเครื่องมือเปรียบเสมือนปืนพกในการสู้รบกับกิเลสที่เกิดขึ้นในจิตในใจ อย่างเช่นพระโมคคัลลานะนั้นท่านศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย เวลาพระโมคคัลลานะท่านจะประพฤติ ปฏิบัติ ข้อวัดประพฤติปฏิบัติธรรมนั้น เป็นผู้ที่มีสัญชาตญาณความเป็นมนุษย์นั้นแก่กล้า คือมักเกิดถีนมิทธะ ขึ้นมาอยู่บ่อยครั้ง พระโมคคัลลานะนี้ในครั้งที่ยังไม่ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ ก็ต่อสู้กับถีนมิทธะนี่แหละ เอาผ้ามาพันศีรษะแล้วเอาน้ำรดไว้บ้างเพื่อไม่ให้เกิดความง่วงความอะไร จะได้ดูจิตดูใจยกจิตขึ้นสู่เป็นพระอริยะ ในท้ายที่สุด พระโมคคัลลานะนี้ก็ได้เป็นพระอริยะบุคคล สิ้นอาสวะกิเลสเป็นพระอรหันต์ และมีหนำซ้ำเป็นพระอัครสาวก เบื้องซ้ายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งปวงในทางด้าน เป็นผู้มีฤทธิ์อีกด้วย นี้เป็นตัวอย่างของพระมหาเถระในชั้นอนุพุทธประวัติ ผู้ที่ใช้ความเพียรนี้เป็นอาวุธคู่กายในการสู้รบกับถีนมิทธะในการสู้รบกับความง่วงเหงาหาวนอน ความเกลียดค้านที่เกิดขึ้นมาในจิตในใจ จนได้รับ ถึง อรหัตผลซึ่งเป็นผลที่สุดยอดในทางพระพุทธศาสนา มาในชั้นพระภิกษุสงฆ์สามเณรในปัจจุบันนี้ ก็ยังคงใช้ข้อว่าวิริยะนี้แหละเป็นอาวุธคู่กาย ในทางพระพุทธศาสนานั้นคุณญาติคุณโยมทั้งหลายมีภาระธุระอยู่สองอย่างที่สามเณรก็ดีพระภิกษุก็ดีในพระพุทธศาสนา ที่ศึกษาเล่าเรียนประการหนึ่งเรียกว่าคันธธุระ อีกประการหนึ่งเรียกว่าวิปัสสนาธุระก็คือพระภิกษุผู้ ปารภในการปฏิบัติธรรมอยู่เป็นนิจ พระภิกษุทั้งสองประเภทนี้จำเป็นจะต้องใช้คุณธรรมข้อวิริยะ แต่อาจจะแตกต่างกันในฐานะในภาระธุระที่ตนรับ อย่างพระภิกษุผู้รับในคันธธุระนี่ก็จะต้องจำเป็นที่จะต้องมีความเพียร อย่างพระภิกษุสามเณรผู้เล่าเรียนภาษาบาลีก็จะต้องดูหนังสือ ดูหนังสือนี่ไม่ใช่ดูธรรมดานะคุณญาติคุณโยมทั้งหลาย ไม่ใช่ดูแล้วเหมือนอ่านนิทานแล้วให้รู้เนื้อเรื่องนะ แต่การดูหนังสือที่ว่าในอุดมคติของพระภิกษุสามเณรที่เล่าเรียนคันธธุระในทางพระพุทธศาสนานี้ จะต้องดูแบบว่า ละเอียด ถึงรายละเอียด ศัพท์เดียวนี้จะต้องเข้าใจว่าประกอบมาจากธาตุอะไรมีเครื่องปรุงอะไรบ้าง จะต้องสัมพันธ์กันกับบทข้างเคียงไหม เข้ากันได้ไหม แล้วมีหนำซ้ำนะ จะต้องทำอย่างไรให้ตนเองจำให้ได้ อันนี้ เป็นก็จะต้องใช้วิริยะนะเป็นตัวอย่างว่าการเล่าเรียนในทางพระพุทธศาสนา ของพระภิกษุสามเณรนี่ก็ใช้ข้อวิริยะอย่างยิ่งยวด ถึงแม้จะเรียนทางโลกเรียนปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก ก็จะต้องใช้ข้อวิริยะ ศึกษาเล่าเรียน หาได้จะต้องบวชมาแล้วได้เช้าเอนเพนนอนบ่ายพักผ่อนหาได้เป็นเช่นนั้นไม่ จะต้องมีวิริยะในส่วนของพระภิกษุผู้รับในส่วนของคันธธุระ ส่วนพระภิกษุผู้ รับวิปัสสนาธุระ ก็จะต้องอาศัยความเพียรเพราะไม่อย่างนั้นก็จะต้องตกไปเป็นเหยื่อของ อกุศลธรรมของกิเลสทั้งหลาย ของความง่วงเหงาหาวนอนบ้างความเกลียดคร้านบ้างอย่างที่กล่าวไปแล้วเมื่อประการข้างต้น ความบำเพ็ญเพียรนี้นะบำเพ็ญเพียรไปก็เพื่อยกจิตในส่วนของพระผู้รับ วิปัสสนาธุระนี้ก็บำเพ็ญเพียรไปเพื่อยกจิต อบรมพัฒนาจิตใจของตนเองหลีกเล้น บางทีอาจจะเกิดความติดในรสชาติอาหารนี่ก็ จะต้องหลีกเล้นไปในที่ปลีกวิเวกนี่ก็จะต้องใช้ความเพียรใช้ความเพียรในการสู้ความกล้าที่จะ เผชิญกับสัญชาตญาณตนเองอย่างที่กล่าวไป ที่พรรณนามานี้ก็ชี้ให้เห็นถึงข้อว่าวิริยะในทางพระภิกษุสามเณร ในทางบรรพชิตก่อน ส่วนในทางฆราวาสญาติโยมนั้นท่านศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ข้อว่าวิริยะนี้ก็เป็นประการสำคัญ ในการที่จะทำให้ชีวิตของท่านศรัทธาสาธุชนทั้งหลายนั้นประสบความสำเร็จ ข้อว่าวิริยะนี้นอกจากเป็น พระบารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังตรัสว่าเป็นคุณธรรมประการหนึ่งที่จะนำพา เป็นเปรียบเสมือนวงล้อไปให้ญาติโยมนั้นประสบความสำเร็จในชีวิต นั่นก็คืออิทธิบาทสี่ มีฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสา ญาติโยมจะเห็นว่ามีคุณธรรมข้อว่าวิริยะด้วย วิริยะนี้จึงเปรียบเสมือนวงล้อหนึ่งที่จะทำให้รถนั้น ไปสู่จุดเป้าหมาย ได้โดยไม่มีอุปสรรค ถึงแม้จะมีอุปสรรคนั้นวงล้อก็จะช่วยกันหมุนเพราะว่ามีสี่ล้อ มีล้อฉันทะมีล้อวิริยะมีล้อจิตตะมีล้อ วิมังสาช่วยกันขับเคลื่อนไปจนถึงจุดประสงค์จุดเป้าหมายได้ คุณญาติคุณโยมทั้งหลายความเพียรนี้ท่านกล่าวไว้ว่าบุคคลใดผู้ปรารภความเพียรย่อมได้ประสบสิ่งที่ไม่เคยประสบ อย่างพระโมคคัลลานะนี่ไม่เคยประสบพระอรหันต์ไม่เคยได้บรรลุพระอรหันต์ก็ได้บรรลุ ในส่วนของคุณญาติคุณโยมทั้งหลายถ้าท่านใดมีความเพียรนี้ ท่านใดไม่เคยประสบความเป็นคนมั่งมีก็อาจจะได้ประสบความเป็นผู้มั่งมีก็ด้วยคุณธรรมข้อวิริยะนี้ก็ได้ อาจจะเป็นผู้ไม่เคยที่จะมีสติปัญญาก็จะสามารถมีสติปัญญาได้ด้วย คุณธรรมข้อว่าวิริยะนี้ เป็นผู้ไม่มีศีลเป็นผู้ไม่มีศรัทธา ก็สามารถที่จะยกตนให้เป็นผู้มีศีลมีศรัทธาเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติบ้านเมืองของเราได้ ก็ด้วยคุณธรรมข้อว่าวิริยะนี้ มี ความเพียรหลักๆที่ท่านศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย พึง กระทำในชีวิตประจำวัน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสอธิบายไว้ว่ามีอยู่4ประการ ประการที่หนึ่งนั่นก็คือสังวรประทาน ก็คือความเพียรในการที่จะสำรวมระวัง ไม่ให้อกุศลสิ่งที่เป็นบาปเกิดขึ้นในชีวิต ประการที่สองก็คือปหานะประทาน ก็คือความเพียรในการ ที่จะละสิ่งที่เป็นบาปแล้ว อาจจะเคยทำบาปมาในเบื้องต้นเมื่อเรานึกขึ้นได้ดำรงตนอยู่ในศีลในศรัทธาแล้วก็ มีความภาคเพียรในการที่จะละสิ่งที่เป็นบาปนั้นต่อไป อีกประการหนึ่งก็คือภาวนาประทาน คือความเพียรในการที่จะยกระดับตนอบรมตนอบรมจิตใจ ให้พัฒนาให้ไปอยู่ในจุดที่สูงขึ้น ให้ไปสู่จุดที่ดีขึ้นต่อๆไปอย่างไม่หยุดยั้ง เป็นความเพียรประการสำคัญประการที่สาม ส่วนประการที่สี่ประการสุดท้ายนั่นก็คืออนุรักษณาประทาน ก็คือความเพียรในการรักษาคุณธรรมที่เกิดขึ้นดีแล้ว สามประการข้างต้นที่กล่าวมาให้ดำรงอยู่คงคู่กับตัวเรานี้เรื่อยไปตราบนานเท่านาน ท่านศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย เราท่านทั้งหลายล้วนมีหน้าที่ภาระพระสงฆ์ก็เช่นกัน ล้วนมีหน้าที่ภาระ ในพระพุทธศาสนาคุณญาติคุณโยมก็ล้วนมีหน้าที่ภาระธุระ ในส่วนของฆราวาสญาติโยมคฤหัสถ์ผู้ครองเรือน เราท่านทั้งหลายต่างล้วนต้องทำหน้าที่ต่อกันและกัน ก็จำเป็นจะต้องอาศัยคุณธรรมข้อว่าความเพียรนี้แหละ เป็นเปรียบประดุจว่าเป็นสายเชื่อมไปสู่ความสำเร็จ เราท่านทั้งหลาย แม้แต่อาตมาภาพผู้แสดงพระธรรมเทศนาก็ดี เป็นเปรียบประหนึ่งว่าอวัยวะทั้งหลายในร่างกาย ถ้าเกิดว่าอวัยวะใดอวัยวะหนึ่งในร่างกาย เกิดความเกลียดค้านละทิ้งโกสัตละทิ้งวิริยะซะแล้ว ก็จะทำให้ร่างกายนั้นไม่สามารถที่จะดำเนินไปด้วยความผาสุก ฉันใดก็ฉันนั้น เราท่านทั้งหลายผู้มีภาระมีหน้าที่ที่จะต้องทำของตนตามบทบาทหน้าที่ของชีวิตแล้ว ก็จงอย่าเป็นผู้ละทิ้งคุณธรรมข้อว่าวิริยะความเพียร ซึ่งเป็นคุณธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรัสสรรเสริญไว้และมีอานิสงส์อย่างยิ่ง และจะทำให้ บรรยากาศประเทศชาติบ้านเมือง พร้อมทั้งสังคมนั้นเป็นสถานที่ที่น่าอยู่ ตราบเท่ารุ่นลูกรุ่นหลานอนุชนคนรุ่นหลังสืบต่อไป เทศนาปริโยสาเน ในอวสานการอันเป็นที่สุดแห่งพระธรรมเทศนาในโอกาสวันนี้ ขออนุโลมตามบุญกุศลบุญญาราศีที่ท่านศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ผู้ได้มารวบรวม ได้มาบรรจงสร้างให้เป็นไปในวันนี้จงเป็นเดชเดชะภรวะปัจจัยอุปนิสัยหนุนนำส่ง ให้คุณญาติคุณโยมทั้งหลายประกอบด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ กล่าวคืออายุวันนะสุขะพละ พร้อมทั้งปฏิภาณธนสารสมบัติตลอดกาลเป็นนิจ มีดวงจิตสถิตมั่นในสัจธรรม นำตนให้พ้นทุกข์ ถึงซึ่งสุขอันไพบูลย์ผล กล่าวคือมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกท่านทุกคน อาตมภาพ ชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนาในวิริยารัมภกถามา เห็นว่าพอสมควรแก่กาลและเวลา จึงจะขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มี ด้วยประการฉะนี้